คลิปนี้มีเรื่องเล่าคลายสงสัย ทุกคนเคยสงสัยหรือไม่ครับว่าทำไมคนไทยถึงได้เรียกประเทศไชน่าว่าจีน อยากรู้ตามไปดู คลิปนี้มีคำตอบ จีนเป็นหนึ่งในประเทศที่มีชื่อเรียกมากที่สุด มีทั้งจงกัว เทียนเฉียว ไชน่า ซีน่า ชิน คาเท จีนะ และจีน ชื่อเรียกทั้งหลายทั้งปวงนี้ บางชื่อก็มีที่มาเดียวกัน บางชื่อก็มาจากรากเหง้าอื่นๆ อย่างชื่อจีน ก็ใช้เรียกกันในหลายประเทศ ไม่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น แต่คนไทยส่วนใหญ่ก็ยังไม่ทราบว่าทำไมเราจึงเรียกประเทศจีนว่าจีน สำหรับชื่อของประเทศจีนนั้น นักประวัติศาสตร์ได้สันนิษฐานกันว่า มีที่มาจากชื่อของราชวงศ์ฉิน คือเมื่อ 221 ถึง 206 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นยุคสมัยที่แผ่นดินจีน รวมตัวกันเป็นปึกแผ่น และเป็นยุคที่จีนรวมเป็นจักรวรรดิอย่างแท้จริง โดยเชื่อกันว่าคำว่าฉินเนี่ยน่าจะกลายมาเป็นคำว่า China ในภาษาอังกฤษ รวมไปถึงคำว่าจีนในภาษาไทยอีกด้วย จากบันทึกของชาวเปอร์เซียที่ทำการค้าขายกับจีนมาเป็นเวลาช้านาน พวกเขาจะเรียกชาวจีนว่าชิน และเมื่อชาวเปอร์เซียได้เดินทางมายังตะวันตกและทวีปยุโรป พวกเขาก็ได้นำคำว่าชินมาเผยแพร่ด้วย ดังนั้นชาวยุโรปจึงได้เรียกชาวจีนตามแบบชาวเปอร์เซียว่าชินา ซึ่งคำว่าชินานี่เองที่น่าจะกลายเป็นคำว่าไชน่าในเวลาต่อมา และคนไทยเราน่าจะเรียกคนจีนว่าจีนตามแขกเปอร์เซียที่เข้ามาค้าขายในประเทศไทยนั่นเอง สรุปก็คือคำว่าจีนมาจากคำว่าจินหรือฉินน่าจะเข้าเค้าที่สุด และคนไทยน่าจะเรียกคนจีนว่าจีนตามแขกเปอร์เซียนี่เอง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Thai Nana ด้วยนะครับ